ครับผมสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องนะครับ FC ช่องลูกข้าวเหนียวเสี่ยวอีสานทุกท่านด้วยครับพี่น้องสำหรับวันนี้บ่าวว่าที่กะ พาพี่พาน้องมาฮอดกทมครับพี่น้องนะครับพาพี่พาน้องมา หางัวไปเลี้ยงครับพี่น้องมาไกลฮอดกทมนะครับ ฝากพี่ฝากน้องนะครับผู้อยากได้งัวราคาประหยัดครับมื้อนี้นะครับมาฮอดกทม นะครับผม ให้พี่ให้น้องนะครับได้เบิ่งงัวอยู่กลางทงเลยครับพี่น้องมื้อนี้ นะครับมีจักโตนะครับผมอยู่หม่องใดอยู่ฟาร์มใดนะครับเดี๋ยวไปพูดคุยกับเจ้าของคอกเพิ่นจังหน่อยนะครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เอานะครับผมอยู่ไสก่อนครับฟาร์มนี่
ฟาร์มอยู่บ้านละโงงครับผมตำบลบอระบือ
บ้านเล่างงนะครับผม
ตำบลบอระบือ
ตำบลบอระบือ
อำเภอบอระบือ
อำเภอบอระบือจังหวัดมหาสารคามด้วยครับพี่น้อง
สารคามครับผม
เบอร์โทรติดต่อไหนก่อนครับผม
065
065
325
325
6642ครับผม
6642 นะครับมี
ครับมานัดนะครับ
นะครับผมมีตัวแล้วครับผม
มีอยู่แม่ท้อง3โตนะครับแม่ท้อง3โตแล้วก็แม่สาวเพิ่งผสมนะครับ2โตครับ
ครับผมแม่ท้อง
แม่ลูก อยู่2คมครับผม
ครับผมเดี๋ยวเบิ่งแม่ที่แรกนะครับผมแม่ที่แรกนี่ สำหรับผู้มักงัวสีดำเลยครับพี่น้อง
ครับ
นะครับผมงัวสีดำ นะครับเปิดรับนะครับแม่นี่
ตัวนี้เปิดไว้59ครับผม
59นะครับผสมไปครับแม่นี่
ครับผม ผสมได้รอบกว่าแล้วครับที่เขาเดือนแล้วครับ
นะครับผมรอบกว่าๆนะครับสำหรับผู้มักงัวสีดำด้วยครับพี่น้อง
ครับผม หัวสาวนะครับตัวนี้
นะครับ งัวแม่สาวนะครับส่วนสูงมาเท่าไหร่ก็ครับ
145ได้อยู่ครับ
145ได้นะครับแม่สาวผสมพอได้ไว้ครับผม
ผสมปีศาจแดงครับ
ปีศาจแดง PZ
ครับผม
130ได้ เจ้ามือครับ
ได้20กว่ามือแล้วครับผ่านรอบที่เขาเดือนแล้วครับผม
20กว่ามือนะครับผม
ครับ
นะครับตัวนี้ มีรถส่งอยู่นะครับเนาะ
นี่ครับผม
มีนะครับผม
ราคาพร้อมส่งนะครับ
ราคานี้พร้อมส่งแล้วเนาะ
แมนครับผม
เอาเจ้าบ่าวครับอีกรอบนึงนะครับผม
59,000ครับผม
นะครับผม ใครสนใจอยากได้ก็ โทรมาสอบถามนะครับพี่น้องโทรตามที่ขอให้นะครับเดี๋ยวเบื้องตัวต่อไปของเพิ่นนะครับประกันบ่มีตำหนิหม่องใดเนาะ
ครับ บ่มีตำหนิครับผม
แม่สาวนะครับพี่น้องตัวนี้ยังบ่ทันได้เคยมีลูกนะครับผสมปีศาจแดง
ครับผม ครับ
PZ 130นะครับ จูงให้เบิ่งจังหน่อยนะครับผม
มาอย่างมา
เดี๋ยว ยังให้เบิ่งจังหน่อยนะครับพี่น้อง สำหรับผู้มักสีดำด้วยครับพี่น้องนะครับแม่สาวเอาไปเฮ็ดแม่บอกแม่พันธุ์ได้นะครับตัวนี้ราคาก็ถือว่าเป็นราคาห้องต่อรองได้อีกอยู่เนาะ
ครับผม
นะครับเดี๋ยวเบิ่งตัวต่อไปครับผมตัวใดอีกครับ
ครับ เอาแม่สาวใหญ่เลยครับ
โอ้แม่ใหญ่ครับพี่น้องนะครับเดี๋ยวไปเบิ่งแม่สูงใหญ่ๆนะครับ ตัวนี้เป็นแม่สาวเนาะ
แม่สาวเพื่อนครับผม
ตัวนี้เป็นแม่สาวครับพี่น้องร้อยเท่าไรครับส่วนสูง
ร้อยประมาณ160นิดๆอยู่ครับผม
160 นิดๆอยู่เนาะ
60บวกครับผม
นะครับ งามครับพี่น้องแม่นี่แม่สาว160นิดๆนะครับ
ครับ
แม่สาวผสมมาไปครับแม่นี่
ผสมแล้วครับผม
ผสมแล้วเนาะ
ครับ
ใส่พอได้ไว้ครับผม
ตัวนี้เข้ม68ครับผม
ใส่กาเลตเค68ครับพี่น้องงัวนอก
ได้เดือนหนึ่งพอดีนะครับ
ได้เดือนหนึงแล้วเนาะ
ครับผม
นะครับเดือนหนึงกับ
รอรุ่นรอบ2ต่อไปนะครับ
รอบ2ที่ผ่านมานี่ครับพี่น้องสิเข้ามาฮอดนะครับผมบ่มีตำหนิหม่องใดเนาะ
ครับผม บ่มีครับตัวนี้บ่มี
เบิ่งถ่ายครับพี่น้อง
ครับผม
งามอีหลีครับพี่น้องแม่นี่สูงใหญ่ร้อยเท่าไหร่ก็ครับส่วนสูง
160บวกอยู่ครับ
160บวกนะครับ
ครับ
ติดโบดดีนะครับติดโบด เนื้อหนังแข้งขาดีเบิดนะครับนิสัยเชื่องดีอยู่เนาะ
เชื่องครับผม
เชื่องดีครับพี่น้อง ใครอยากได้น้ำเพิ่นไปเลี้ยงเดี๋ยวถามราคาซะก่อนหลายปานใดครับราคาเปิดไว้บัดนี้
ตัวนี้เปิดไว้79,000ครับแบ่งไปเลี้ยงนะครับ ครับผม
79,000 ผสม KF68
ครับ
นะครับล่อรอบ2นะครับ
แม่นครับ
สูงร้อยเกือบ160นะครับเอายืนยก
ครับผม
งามดีครับพี่น้องนะครับเบิ้งช่วงไล่ช่วงนึง นะครับ งามดีครับพี่น้องแม่นี่ ราคาห้องยังต่อรองได้ด้วยครับพี่น้องนะครับผมอย่างไรน้ำเพลินไปเลี้ยงก็
ได้ครับ
พูดคุยโทรมาสอบถามได้
ครับ
ตัวนี้ ครับประกันตำนี้ภายนอกด้วยพี่น้องภายในก็จังว่ากันอีกเทีนึงเนาะ
แม่นครับผม
นะครับเพราะว่าเขาเพิ่งผสมไปยังรับประกันทองให้กันบ่ได้
ครับ
นะครับราคาอีกรอบนึงนะครับผม
79,000 บาทพร้อมส่งครับผม
79,000 บาทพร้อมส่ง
ครับ
นะพร้อมส่ง นะครับขันไผไกลกว่านี้ก็จะมาพูดคุยกันเอา
แม่นครับผม
นะครับขันไกลหลายก็อาจจะต้องขอบวกนิดหน่อยเนาะ
แม่นครับ
ตามระยะทาง
ครับผม
ขัน ร่วมทรงก็อาจจะอยู่ในช่วงเขตภาคอีสานนี่เนาะ
แม่นครับภาคอีสานครับ
เขตภาคอีสานเฮา
ครับ
ครับเดี๋ยวตัวต่อไปมีแม่ลูกวะครับ
ในลูกนี่ครับเอาเป็นแม่ท้องครับ
เอาแม่ทองก่อนเนาะเดี๋ยวไปเบิ้งแม่ทองครับพี่น้อง
ครับผม
นะครับแม่ทองอันนี้ลูกตัวใดนี่ตัวผู้นี่
ตัวนี้ว่าคอกอยู่นี่แหละครับบ่ได้ทายครับตัวนี้บ่ได้ทาย
อ๋องอคอกตัวผู้ หลายไปไหนครับตัวผู้ซ้ำนี่
ตัวนี้ก็สิบ่อยู่ระดับ 30,000 นี่บ่ครับ <laughs> นี่ครับไม่ทาย
30,000 ครับพี่น้อง
ครับ
ผู้น้อยครับพี่น้อง
ครับ
ผู้บ่าวน้อยก็อายุประมาณปีต้นๆเดี๋ยวไปเบิ้งแม่ทองกันนะครับพี่น้อง
ครับ
ตัวนี้แม่ทองนะครับสำหรับผู้อยากได้งัวทอง
ตัวนี้ตัวท้องแล้วนะครับตัวนี้
ตัวทองแล้วบ่ครับตัวนี้
แม่นครับ
รับประกันทองให้ได้เนาะ
ตัวนี้ได้ แม่นครับได้2 เดือนกว่าแน่เนี่ยครับผมที่เขา3 เดือนนะครับ
2 เดือนกว่าๆตรวจทองเรียบร้อยอัลตราซาวด์เนาะ
แม่นครับ
ในทองนี่ทองที่ไหนครับ
ท้องที่3ครับ
ทองที่3เดี๋ยวเบิ้งใบจังไหมนะครับ
VL ครับ VL Rojo
ท องกับ VL โลโจนะครับผม 6/122 ด้วยครับพี่น้องของวิไลฟาร์ม
ครับ
VL โลโจนะครับตัวนี้ งัวนอกครับพี่น้องสาย VL นะครับ สายแดงเลยล่ะพี่น้องนะครับใส่เบิ้งในรูปก็คือ ใส่ไล่ก็ออกแดงใส่ขาวก็ออกแดงนะครับใส่แดงกับเฮงแดงก็เก่าอีก
ครับ
นะครับ VL โลโจ2 เดือนกว่ารับประกันทองให้
รับประกันครับผม
หลายไปไหนครับงัวทอง
เปิดไป63ครับพร้อมส่งให้
63,000พร้อมส่ง
ครับผม ครับ
ต่อรองได้ครับพี่น้องได้งัวทองพร้อมนะครับสำหรับ
ครับผม
มื้อนี้นะครับ
ครับ
พามาฮอดกทมครับพี่น้องหลายท่านบอกว่ากทมอย่างนะครับกลางธงมหาสารคาม นะครับเบิ่งงัวงามราคาประหยัด
ครับ
ตัวนี้ติดทองเรียบร้อยส่วนสูงอยู่ร้อยเท่าไหร่ครับ
140บวกอยู่ครับผม
140บวกบ่มีตำหนิตรงไหนเนาะ
บ่มีครับกะที่มีเล็บเพิ่นก็แค่นี้แหละครับเล็บที่ว่า
เอาครับ
ส่วนอื่นนะครับนี่เป็นแค่เป็น
เล็บโอ้ยังแต่งได้พี่น้องเล็บบ่มันเล็บบิดนะครับเป็นเล็บยาวซื่อครับ
แม่นครับแต่งได้ครับผม ครับผม
เล็บยาวซื่อสามารถแต่งเล็บได้เยอะครับพี่น้องสมัยใหม่แล้วก็สามารถที่จะ เอาหมอมาแต่งเล็บได้นะครับสำหรับผู้บ่มักเล็บที่ยาวเกินไป
ครับ
เอาดึงยางจังไว้นะครับผมให้เบิ้งบาดยางพี่น้อง ขาบ่ทกบ่ถอนเด้อพี่น้องนะครับขาบ่ทกบ่ถอน
ประกันครับผม ตัวนี้มีนมติ่งหนึ่งน้อยๆนะครับ
ติ้งน้อยๆบ่มีผลดอกครับพี่น้องนะครับ
แม่นครับผม
นิดเดียวนะครับสมัยใหม่เฮาเลี้ยงให้นมลูกได้ก็พอแล้ว
ครับ
นิสัยเชื่องดีครับพี่น้องผมเขามาทายบ่ตื่นบ่หยังก็พอเอาไปเลี้ยงอยู่
ครับ
นะครับผูกล่ามได้ครับเพราะว่าเพิ่นก็ล่ามไว้กลางทงพี่น้องเบิ่ง
แม่นครับ
นะครับกลางทงมหาสารคามเดี๋ยวเอาตัวต่อไปทางไหนครับ
เอาแม่ท้องทั้งหมดเลยครับ
เอาแม่ท้องนะครับเดี๋ยวไปเบิ่งแม่ท้องครับผม มาเบิ่งแม่ท้องแม่ที่สองนะครับ
ครับตัวนี้เป็นสาวท้องแรกขึ้นนะครับ
สำห รับผู้มักสาวท้องแรกเอามักความสดครับพี่น้อง
ครับผม ครับ
สาวท้องแรก ส่วนสูงมาเท่าไหร่ครับแม่นี่
140 45ได้อยู่ดอกครับ
เกือบ145เนาะ
ครับผมเกือบ
ท้องแล้วเด้อครับพี่น้องแม่นี่
ตัวท้องแล้วนะครับนมท้องแล้วนะครับ
ตัวท้องเรียบร้อย
ครับผม
แม่สาวท้องแรกท้องก็พอได้อยู่ครับ
ครับทศพลครับผม
ทศพล YZ116 ครับพี่น้องมือผสม23กย64นะครับทศพล YZ116 นะครับสำหรับผู้ อยากได้น้ำเพลินไปเลี้ยงใบหลอดครบเด้อครับพี่น้องใบหลอดครบ นะครับ
ถูกไหม
สีแดงจัดจ้านครับพี่น้อง นะครับแดงจัดจ้านดีแม่นี่ เอาพี่น้องอยากฟังราคาแล้วบัดนี้ หลายไปได้ครับราคาเปิดไว้
เปิดไป79,000ครับตัวนี้ครับ
70,000กับอีก9,000ด้วยครับพี่น้อง
ครับผม
นะครับแม่สาวท้องแรก นะครับเล่านมออกแล้วพี่น้องจักเดือนแล้วครับในท้อง
ตัวนี้ได้
นับเดือน
ว่าใบนี้เพิ่นเป็นเสื่องเทียที่3ไหมครับมันอาจจะติดแต่รอบแรกไหมครับก็สิผ่านไป 3รอบนะครับก็สิอยู่5 เดือนนะครับตัวนี้
ครับผม อ๋อ สามรอบเนาะ สามรอบตัวนี้ก็ประกันท้องให้กันได้เนาะ
ประกันท้องครับผม
ประกันท้องตรวจเรียบร้อยเด้อพี่น้องนะครับใบZ116ทศพล
ตรวจเรียบร้อยครับ มีคลิปตรวจอุลตราซาวด์ครับ
ครับ 70,000เท่าไหร่ก็ครับ
79,000 บาทครับ
79,000 บาทร่วมทรงครับพี่น้องนะครับ
ครับ
79,000 บาท ตัวนี้สี จัดจ้านนะครับหนาโบด เครื่องดำเนาะ
ครับเครื่องดำครับบด
นะครับเครื่องดำบ่มีตำหนิบางไหนเด้อครับพี่น้องตัวนี้บ่มีตำหนินะครับ
บ่มีครับ คือมีนมติงหนึ่งคือเก่าครับผมตัวนี้
ตำหนิก็คือมีนมติ้งนิดนึงเนาะ
แมนครับผม
เอา แม่นี่แม่นบ่
แมนครับแมน
ตัวดำนี่เนาะ
แมนครับ
อันนี้เป็นแม่ท้องป่ะครับ
ท้องคือกันครับผมท้องได้ 7 เดือนแล้วครับ
อันนี้ ตัวนี้ท้อง7 เดือนครับพี่น้องมักท้องแก่ก็คือ7
ครับผม
เดือน
ครับ
150 บวกนะครับ
แมนครับ
ลำยาวนะครับสำหรับผู้มักสีดำตัวนี้ งามครับแม่นี่ท้องก็พอได้อยู่ครับ
ตัวนี้ท้องครับพริกแดงครับ
พริกแดง นะครับ SK581
ครับผม
พริกแดง SK581 เอามือผสมวันที่21 มิถุนายน 2564ครับพี่น้อง
ครับ
ตัวนี้7 เดือนแล้วเนาะ
ครับผม
รับประกันให้ได้ในท้องที่ไหนครับ
ตัวนี้ท้องที่2ครับ
ท้องที่ 2 ครับพี่น้องตรวจท้องเรียบร้อยด้วยครับพี่น้องท้องที่2หลายไปไหนครับราคาเปิดไว้
ตรวจท้องแล้วเพื่อนครับ 75,000 บาทครับ
75,000 บาทนะครับพี่น้องร่วมทรงให้เรียบร้อยนะครับเอาเบิ้งบาทยางเพิ่นจังน้อยนะครับพี่น้อง
ครับผม แม่นครับ
ส่งยางก็ดีบ่มีตำหนิหม่องใดเด้อครับนะครับบัดนี้ไปเบิ่งแม่ลูกนะครับ
ครับบ่มีครับผม ครับผม
เดี๋ยวไปเบิ่งแม่ลูกลูกเด็ดๆเลยครับพี่น้องแม่ลูกคู่นี้ นะครับ เขามาเบิ่งแม่ลูกครับพี่น้องมาที่นี่ นะครับแม่ลูกเด็ดๆเลยนะครับแม่ลูกคู่นี้แม่ออก สีเหลืองเม็ดข้าวเปลือกนะครับลูกสาวตั้งเดือนแล้วครับ
ลูกได้7 เดือนกว่าเขา8 เดือนครับ
7 เดือนกว่าลูกพ่อใดครับ
ลูกซีไว้นะครับแต่ว่าบ่มีใบนะครับนี่
ลูก CY096 แต่ว่ามีใบมีหลอดเนาะ
แม่นครับแม่น
แม่ผสมอีกไหมครับ
แม่ผสมแล้วครับ
ใส่พ่อใดครับ
ใส่พริกแดงไว้ครับพันรอบครับ
พริกแดงพันเลยรอบนึงแล้วเนาะ
แม่นครับ
หลายไปได้ครับคู่นี้แม่ลูก
เปิดไว้99,000 บาทครับผม
99,000 บาทครับพี่น้องนะครับแม่ผสมพริกแดง
ครับ แม่นครับ
นะครับลูกสาว CY แต่ว่ามีใบแต่ว่าเบิ้ง
ครับผม
ลักษณะกระดูกโครงสร้างลูกเฮ็ดเขาไปครับ
ลูกยังครับผม
ยังมาเฮ็ดเขาด้วยครับพี่น้องนะครับเขาก็ออกพ่อ
ครับ
ไปติ้งนิดหน่อยนี่แหละพี่น้องกำลังงอกเขาแต่เฮ็ดก็ยังได้อยู่นะครับพี่น้องเฮ็ดเขาก็ยังได้อยู่แม่สูงอยู่ประมาณ100 เกือบ145เนาะ
เฮ็ดได้นะครับเฮ็ดได้พอดีครับ ครับ ลอย ครับผม
140บวกขึ้น นะครับ ลูกที่แรก2ในท้องเนาะขันติดท้องก็เป็น2ในท้อง
แม่นครับ แม่น 9,000 บาทครับผม
99,000 บาทครับพี่น้อง
ครับ
99,000 บาทเดี๋ยวเบิ้งยางเบิ้งรอบตัวจักหน่อยนะครับคู่แม่ลูก ยังต่อรองได้เด้อพี่น้องราคานี่ราคาห้อง
ครับ
นะครับกันเองกลางทงเฮา มื้อนี้ แม่ลูกนะครับมีอีกบ่ครับแม่ลูก
เอาเป็นแม่ลูก
เป็นแม่ลูกคู่เนาะ แม่ลูกคู่นี่ก็จะข้อดีของแม่ลูกคู่นะครับ ลูกก็สามารถที่จะแบ่งออกได้เร็วนะครับ
ครับ
สำหรับผู้ลงทุนไปแล้วแม่ผสมไหมครับ
ตัวนี้แม่ยังบ่ทันได้ผสมครับ
แม่พันธุ์ได้ผสมลูกที่ใดครับนี่
ตัวนี้เป็นงัวลูกแรกคือกันครับผม
งวดลูกแรกนะครับแม่
ครับ
140บวกลูกตัวผู้กับประมาณ6
ครับ
7 8 เดือนเนาะ
ประมาณนี้ครับผม
ประมาณ8 เดือนครับพี่น้องแม่พันธุ์ได้ผสม
ครับ
หลายไปไหนครับคู่นี้เปิดไว้
ตัวนี้เปิดไป73,000ครับผม
70,000กับอีก 3,000เด้อครับพี่น้อง70,000กับอีก 3,000 คู่แม่ลูก นะครับ เบิดแล้วนะไอ้เนาะ
ครับผม
เอานะครับสำหรับมื้อนี้ก็กะกทมก็สิว่ากลางทงมหาสารคาม
ครับ
มีงัวดีราคาประหยัดมักแม่ลูกมักงัวทองหรือมัก แม่สาวนะครับมื้อนี้มีให้เลือกหลากหลายมักทองแก่7
ครับ
เดือนก็มี
ครับผม
นะครับอยู่นี่เพิ่นสร้างความมั่นใจให้ ผู้อยากได้ไปเลี้ยงก็คือเพิ่นใส่วิธีตรวจแบบอัลตราซาวด์
ครับ
นะครับการขนส่งมันก็บวกให้แล้วในราคางัว
ครับ
นะครับผู้อยากได้ไปเลี้ยงก็สบายใจได้
ครับ
นะครับเอาฝากเบอร์โทรจังหน่อยนะครับผมก่อนจะปิดคลิป
065
065
325
325
6642ครับผม
6642 มาบ้านเล่าโง่ตำบล
ครับผม
บรบือ
บ้านละโงงครับ
อำเภอบรบือ
ครับ
นะครับจังหวัดมหาสารคาม
ครับผม
นะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณหลายๆครับผม
ครับสวัสดีครับ
จากลาไปเท่านี้ด้วยครับผมฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจมักน้ำเพลินอยากได้ไปเลี้ยงราคานี้นะครับมาต่อรองเอานะครับจากลาพี่น้องไปเท่านี้นะครับผมสวัสดีครับ